หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สวัสดีครับ พี่น้อง FC ครับ มื้อนี้ก็เลยเห็นมันหัวไคแหน่ก็เลยลองชั่งกิโลเบิ่ง เหง้าหนึ่ง ได้ 5 กิโลกับ 2 ขีด เอาดิน เคาะดินออกแล้วครับ ยังแต่ขั่วมันนะครับ ขั่วก็น่าจะอยู่ประมาณ 2-3 ขีด หัวนี่ เหง้านี่ก็น่าจะอยู่ใน 4 โล 4 โล 7 นะครับ น่าจะอยู่ใน 4 โล 7 ลองเหง้าใหม่ครับ ลองเหง้าใหม่ 4 กิโล 7 นะครับ หัวใส่ได้ครับ เดี๋ยวลองตัวนี้เบิ่งพี่น้อง ดินออก 5 โลขีดครับ 5 โลขีด แต่ละเหง้าครับ เอาหนึ่งได้ 4 โล 5 โลนะครับ เดี๋ยวลองตัวนี้เบิ่ง ตัวนี้ ถ้าท่านเคาะดินออก ดินออกจักหน่อยครับ ดินยังหลายอยู่ครับ <coughs> ขอดินออกก่อน 5 โลขีดครับ ได้ 5 โลขีดกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 5 กิโลกับ 1 ขีดครับ มันจะมีหนักกว่านี้อยู่ครับ ทางด้านพุ้น ทางด้านพุ้นน่าจะเป็น 7 น่าจะเป็น 7 กิโลครับ น่าจะเป็น 7 กิโล กะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง ลางเทื่อลางอันมันก็นี่ประมาณ 3 โลครับ อย่างต่ำก็คือ 3 กิโลครับ นะครับ มันถึงผมควัดเมื่อวานนี้นะครับ บัดทีนี้มาเบิ่งหนวด นี่ครับ ยังมีหนวดอยู่ครับพี่น้อง นะครับ หนวดตัวนี้ นี่หนวด หนวดนี่บ่มีปัญหา บ่ใช่ปัญหานะครับ แต่ถ้าเป็นหนวดลักษณะจังซี่นะครับ นี่หนวด บางท่านก็เอาไปเฮ็ดมัน มันบ่เป็นหัว มีแต่หนวด เพิ่นว่า เป็นหยังมันจั่งเป็นหนวด ที่เพิ่นเป็นหนวดครับ ก็คือเฮาบ่ได้ดูแลบำรุงนะครับ ตอนเฮาปลูกเริ่มแรกนะครับ ตอนปลูกเริ่มแรก หลังจากปักต้นกล้าไปแล้วนะครับ ปักท่อนพันธุ์ไปแล้วนะครับ ได้ 3 เดือนนะครับ เพิ่นแตกกิ่งแตกใบมา 3 เดือน เฮาก็ต้องไปคุ้ยเบิ่งครับพี่น้อง ไปคุ้ยเบิ่งว่าฮากเพิ่นสิแตกบ่นะครับ ฮากเพิ่น ฮากนี่แหละฮะ ลักษณะเป็นฮากจั่งซี้แหละครับ เพิ่นสิแตก เพิ่นสิมีฮากยาวออกมาบ่นะครับ ถ้าบ่มีฮากแสดงว่ามันเฮาต้องการบำรุงปุ๋ยตัวท้ายนะครับ ปุ๋ยตัวท้ายสูงนะครับ เฮาก็ต้องดูแลรักษานะครับ หาปุ๋ยตัวท้ายสูงมาใส่เลยนะครับ เพราะว่าหลังจาก 3 เดือนไปแล้วนี่ ตัวนี้เพิ่นจะพองนะครับ เพิ่นจะพองกลายมาเป็นหัวนะครับ กลายมาเป็นหัวนะครับ ถ้าเฮาบ่บำรุงมันก็จะเป็นฮากจั่งซี้แหละครับ นี่ครับ นี่ดูแลบ่ถึงปานใดครับนี่นะครับ ปุ๋ยให้บ่ทั่วว่าซั่นเถาะนะครับ เฮาก็หาปุ๋ยตัวท้ายครับ สูงๆ เอามาใส่บำรุงนะครับ เพราะว่าหลังจาก 4 เดือนไปแล้วนี่ หลังจาก 4 เดือนไปแล้วนี่ เซลล์ตัวนี้สิตายนะครับนี่ สิบ่สามารถเกิดเป็นหัวได้เลยนะครับ เฮาต้องบำรุงแต่ 3 เดือนนี่ครับ ต้องบำรุงแต่ 3 เดือนนะครับ ดังเช่นนี่ละนะครับ นี่นะครับ จะเป็นหัวใหญ่ลักษณะจั่งซี้ครับพี่น้องครับ ถ้าฮากออกมาในนี่บ่ใช่ปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าฮากออกมาในเหง้า นี่ฮากออกมาในเหง้าจั่งซี้นะครับ เราต้องทำการบำรุงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องบำรุงดินนำนะครับ ดูแลดินนะครับ เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังมาใส่บำรุงดินของเฮาให้สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลานะครับ มันเฮาก็สิสามารถชอนไชไปหากินได้นะครับ ไปหากินได้นะครับ นำประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังนะครับ มาแชร์สู่กันฟังครับ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ช่องพ่อใหญ่ขี konpataiban โดยดีเสมอมา ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ถ้ามีหยังกะคอมเมนต์ให้คำแนะนำมาแหน่นะครับเด้อ ถ้าว่าข้อมูลผมบ่เพียงพอนะครับ ขอให้พี่น้องคอมเมนต์มานำแหน่นะครับ ผมก็จะได้ไปปรับปรุงนะครับ นี่ครับ ให้แชร์ประสบการณ์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะครับเนาะ ก็บ่ว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอส่ำนี้ครับ ขอให้พี่น้องมีความสุข ความเจริญ เจริญสุข เจริญศรี เจริญมี เจริญมั่ง เจริญสุขขัง เจริญพลัง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆ ครับ สู่ผู้สู่คนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม